กีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ ข้อความนี้ถูกต้องเสมอ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการเส้นทางกีฬา ขอแสดงความยินดีกับทีมฟุตซอลเยาวชน โรงเรียนเทศบาล 3 วัดสหมิตรมงคล อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี หรือที่เรารู้จักกันในนามฉายาเส้าหลินสระบุรีนั่นเองครับ ปีนี้ครบรอบการก่อตั้ง 10 ปี โดยจัดงานเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา น้องๆทีมนักกีฬาก็ได้มีโอกาสจัดงานเลี้ยงฉลอง ทั้งบรรดาผู้บริหาร ผู้ฝึกสอนศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันที่กำลังจะจบการศึกษา โดยใช้ทักษะการกีฬาไปแสวงหาโอกาสในการศึกษาต่อในระดับมัธยมปลาย และอุดมศึกษาในอนาคต โดยผมนะครับได้มีโอกาสไปร่วมงานครบรอบ 10 ปีของการก่อตั้งทีม ซึ่งรายการเส้นทางกีฬาของเราก็ได้ติดตามผลงาน เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ทีมเส้าหลินสระบุรีมาอย่างต่อเนื่อง เพราะเกิดความประทับใจในรูปแบบแนวคิดการทำทีม ที่ให้โอกาสเด็กทุกคนที่มีใจรักการกีฬามาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ทั้งการกีฬาและการศึกษา พร้อมทั้งฝึกฝนระเบียบวินัย จนได้รับการยอมรับเป็นวงกว้าง และได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองที่ฝากบุตรหลาน ให้มาอยู่สำนักเส้าหลินสระบุรี วันนี้เราไปชมบรรยากาศงานเลี้ยงฉลอง การจบการศึกษาของน้องๆ นักเรียนมัธยม 3 พร้อมคำให้สัมภาษณ์ของผู้ที่มาร่วมงานในวันนั้นกันเลยครับ
ครับก็สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ เส้าหลินสระบุรีก่อตั้งมาโดย ปณิธานของท่านผอ.ก่อพงษ์ปิ่นน้อยครับ ท่านอยากทำกีฬาฟุตบอลฟุตซอลนะครับเมื่อ ย้อนกลับไปเมื่อ9ปีที่แล้ว10ปีที่แล้วครับก็ ท่านค่อนข้างที่จะ ชอบกีฬาฟุตบอลฟุตซอลมากท่านทำเองตั้งแต่สมัยท่านเป็นครูน้อยจนกระทั่งท่านมาเป็นผอ.เองท่านก็อยากจะ มีทีมฟุตบอลฟุตซอลให้โอกาสเด็กที่ด้อยโอกาสที่อยู่ต่างจังหวัดอะไรต่างๆท่านก็เลย มาเจอกับผมมาตัดสินกีฬาในสมัยก่อนผมเป็นผู้ตัดสินด้วยก็มาตัดสินกีฬาก็ได้มาเจอท่านมาคุยพูดคุยทัศนคติตรงกันก็เลยตกลงปรงใจร่วมทำด้วยกัน ตั้งแต่เมื่อ10ปีที่แล้ว นะครับก็ พอ ตัดสินใจทำร่วมกันมาระยะเวลาปีนี้ครบปีที่10ก็ ตั้งแต่ปีแรกลุ่มๆดอนๆมาตลอดครับจนกระทั่งว่าใช้คำว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งจนถึงทุกวันนี้ครับผมก็สำหรับลูกศิษย์ที่จบไปทั้งหมด8จบจากที่นี่ไปทั้งหมดตอนนี้7 8 9 รุ่นแล้วนะครับก็ หลายคนเติบโตในเส้นทางหลายคนเรียนจบปริญญาตรีมีงานมีการทำหลายคนก็ยังเรียนอยู่ในระดับมัธยมปลายหลายคนก็ยังอยู่ในระดับ มหาลัยก็ใช้คำว่าเติบโตในเส้นทางตามวิถีทางของแต่ละคนนะครับ ครับก็สำหรับ การที่จะมีเส้าหลินได้เนี่ยไม่ใช่แค่ตัวผมตัวผอ.หรือตัวบุคลากรในทีมครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านที่คอยสนับสนุนหลักๆเลยตอนนี้ครับตั้งแต่นับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ ท่านนายกนะครับท่านนายกเทศบาลตำบลหนองแคครับนายกสุนทรเข็มนาคที่ โอบอุ้มและโอบ อุ้มแล้วก็ดูแลทีมมาให้โอกาสเด็กๆได้กินนอนอยู่พักที่โรงเรียนนะครับรวมถึงท่านผอ.จากสารผอ.กองการศึกษาเทศบาลตำบลหนองแครวมถึงผอ.อุ้มแล้วก็ผอ.ทุกๆท่านนะครับที่มาเป็นผอ.โรงเรียนนี้ยังคงคอนเซปต์ของโรงเรียนเทศบาล3วัดสามิตรมงคลตั้งตรงจิต6คือคอนเซปต์ กีฬาให้โอกาสกับเยาวชนที่ได้โอกาสต่อเนื่องมาจนถึง10 ปีปีนี้ครับแล้วก็ขอบคุณภาคเอกชนนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เมื่อก่อนเราไม่มีเลยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราได้รับ โอกาสจากภาคเอกชนคือ บริษัทไอมาเน่ครับของบอสไตที่เข้ามาดูแลเราตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้วนี่เข้าปีที่ 4 ก็ขอบพระคุณมากๆครับสำหรับผู้ใหญ่ทุกๆท่านทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่เข้ามาดูแลลูกๆเส้าหลินเรา เป็นเวลา10 ปีด้วยกันครับทั้งหมดทั้งมวลครับนอกจากจะมี ทั้งผู้สนับสนุนทั้งเอกชนและภาครัฐนะครับ ผู้ปกครองก็มีส่วนสำคัญนะครับ ขอบคุณผู้ปกครองที่ไว้ใจทีมงานเราไว้ใจโรงเรียนเรา ให้ลูกหลานของท่านมากินมาอยู่มานอนมาให้เราอบรมสั่งสอน และคอย support ทีมงานเราตลอด จนกระทั่งว่าครบ 10 ปีในวันนี้ ขอบคุณมากๆครับ
ชื่อรัชนีชำนาญกูลนะคะ เป็นผู้ปกครองของน้องโอมเด็กชายศิรชัชชำนาญกูลค่ะ น้องก็ได้มาเรียนมาซ้อมมาฝึก ฟุตซอลกับ โค้ชกอล์ฟค่ะ ตั้งแต่ป.6 นะคะ ตอนนี้จะขึ้นม.1 แล้วค่ะ เราทราบข่าวตอนที่โค้ชไปคัดตัวที่จตุรัสค่ะ แล้วก่อนหน้านั้นก็คือโค้ชไปแข่งที่ชัยภูมิ พาเด็กๆไปแข่งที่บำเหน็จณรงค์ไปแข่งที่จตุรัส เราเห็น ฝีเท้า เราเห็นเด็กๆที่ไปแข่งอะค่ะ เราก็เลยเกิดความประทับใจ ก็เลยมีโอกาสมาคัดตัวกับโค้ชกอล์ฟตอนนี้ก็ครบ1 ปีที่เขาอยู่ คือตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ มันคนละขั้วกับ ที่อยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้านนี้เราเรียกอย่างเงี้ยค่ะไม่ลุก ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ที่นี่เขามีความรับผิดชอบ เรื่องการเรียนเขาก็ เล่าให้แม่ฟังตลอด ว่า งานเขามีงานยังไม่เสร็จนะอย่างเงี้ยแต่เขาต้องไปแข่งไปซ้อมเขาจะทำยังไงดีอย่างเงี้ย บางครั้งเหมือนไปแข่งบ่อยๆเขาก็เกิดความเหนื่อยแล้วก็บอกว่าค่อยๆคิดไปลูกไม่เป็นไรหรอก วันไหนไม่มีแข่งเราก็มาทำจนตอนนี้ก็คือจบแล้วไม่มีศูนย์ไม่มีรอ ได้คุยกับโค้ชปรึกษากับโค้ชว่าถ้าน้องจบม.3 แล้วน้องมีพัฒนาการที่สามารถไปได้ไปต่อยอดได้ มีทางไหนที่จะไปต่อยอดได้บ้าง แล้วเด็กๆเขาก็ส่วนมากเขาจะรู้นะคะว่า พี่ๆเขาไปทางไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีความฝันที่จะไปราชวินิตบางเขนค่ะอันนี้แล้วก็ ส่วนมหาลัยก็คือมสว นะคะองครักษ์ที่โค้ชก๊อฟสอนอยู่ค่ะเพราะว่าโค้ชบอกแล้วว่าถ้าเด็กมีความรับผิดชอบในการซ้อมในการเล่นในการเรียน โค้ชต่อยอดให้จนถึงจบปริญญา น้องก็เลย คิดว่า ทางนี้น่าจะเหมาะ กับตัวเอง มากที่สุด
สวัสดีครับผมชื่อดิวนะครับชื่อพิพัฒน์พงษ์กันเรืองครับเข้ามาสามิตรรุ่น4ครับผม
สวัสดีครับผมชื่อกิวครับชื่อจตุพรสุริโยภาสครับผมกิวรุ่น3ครับ
ก็ตอนนี้ผมศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒชั้นปีที่1ครับผม
ผมก็ศึกษาอยู่มหาลัยศรีนครินทรวิโรฒปี1เหมือนกันครับ
แล้วก็ เราเข้ามารู้จัก โค้ชกอล์ฟกับสหมิตรมงคลได้ยังไง
ผม เห็นเพจเปิดคัดครับผมสนใจครับก็เลยเข้ามาคัดที่สระบุรีครับก็ติด
ผมก็ไปเตะบอลเดินสายทั่วไปครับแล้วก็โค้ชกอล์ฟก็ไปเป็นแมวมองครับไปส่องครับแล้วก็สนใจมา
สิ่งที่เราได้จากการมาเป็นนักเรียนวัดเส้าหลินสระบุรีวัดสหมิตรเนี่ย มันได้ประโยชน์อะไรกับตัวเราในเรื่องวินัยการใช้ชีวิตเรื่องการเรียน
สำหรับผมครับผมคิดว่าการที่ได้มาเรียนโรงเรียนเนี่ยครับมันช่วยสอน มากกว่าทักษะฟุตบอลครับก็คือเรื่องการใช้ชีวิตครับผมซึ่งผมจบม.3 ที่เนี่ยผมได้ไปใช้ชีวิตต่อที่กรุงเทพครับผมรู้สึกว่าการที่ผมผ่านโรงเรียนแห่งนี้มามันทำให้ผมรู้สึก ว่าใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นครับแล้วก็ ทำให้ผมแบบ มีแนวทางในการศึกษาต่อได้ดีขึ้นครับผม
ผมก็สอนเขาสอนให้แบบว่ารักกันครับแล้วก็ สอนให้ทำเป็นทุกอย่างครับใช้ชีวิตได้เป็นครับ
ก็อยากจะขอบคุณ โค้ชกอล์ฟครับแล้วก็อาจารย์ทุกๆท่านรวมถึงผอ.และผู้บริหารทุกๆคนครับที่ ผลักดันผมตั้งแต่ผมอยู่มัธยมต้นจนถึงทุกวันนี้ครับก็ยังเป็นกำลังใจให้ผมตลอดขอบคุณนะขอบคุณมากครับ
ผมก็ขอบคุณโค้ชกอล์ฟขอบคุณผอ.ทุกคนครับแล้วก็ นายกเทศบาลทุกคนครับที่ ส่งเสริมพวกผมครับให้ไปแบบว่า โรงเรียนต่างๆนะครับถ้ามีเขาก็มีผมวันนี้ครับครับ
โอ้ระยะเวลา10 ปีที่ เราเริ่มเดินกันมานี่ความทรงจำ วันนี้ จะกล่าวเป็นคำพูดมันก็ ปลาบปลื้มที่น้องๆลูกๆผมกำลังจะมีไปมีอนาคตตอนนี้นะปัจจุบันเขาก็มีที่เรียนแล้วในเสื้อสีดำในรุ่นของม.3 นะครับในรุ่นเสื้อสีขาวนี่ก็พี่ๆที่ย้อนกลับเข้ามานะครับแล้วก็มีพี่ๆอีกหลายคนที่ประสบความสำเร็จใน เส้นทางของฟุตบอลที่เขานำไปสู่ในอนาคต เราเริ่มต้นจาก หัวใจ แล้ววันนี้ก็จบด้วยหัวใจ แล้วกำลังจะก้าวไปด้วยโลโก้ใหม่ อีก จนกว่าพวกเราจะไม่มีแรงครอบครัวสหมิตรครอบครัวเส้าหลิน สระบุรีแห่งนี้จะไม่มีแรงเราก็จะเดินก้าวไปจนเด็กๆพวกนี้นะครับได้ย้อนกลับมาดูน้องๆของเขาต่อไปก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยครับ ต้นสังกัดเทศบาลตำบลหนองแค ไอเมเน่ที่ทำให้เราก้าวสำเร็จ พี่ใหญ่มสวที่รับ การศึกษาต่อจากเรา หรือต่อจาก456ที่รับ น้องๆเหล่านี้ไปปลูกปั้นต่อแล้วส่งต่อให้มหาลัยและส่งต่อให้สู่อาชีพสู่น้องๆพวกนี้ขอบคุณ โอกาสทุกโอกาสขอบคุณทุกท่านเลยที่เกี่ยวข้องครับขอบคุณมาก เส้าหลินสระบุรี
สวัสดีครับพวกผมโรงเรียนเทศบาล3วัดสามิตรมงคลพวกผมรู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาอยู่โรงเรียน สามิตรครับโค้ชก็สอนการใช้ชีวิตสอนเล่นกีฬา สอน ทักษะเบสิก ครับพื้นฐาน คนไทยทุกคนติดตามเป็นกำลังใจให้สลิดสระบุรีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีและเป็นกำลังใจให้กับทีมเส้าหลินสระบุรีรวมไปถึงน้องๆศิษย์เก่าทุกคนด้วยนะครับขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปในอนาคต ช่วงต่อไปของรายการเราไปพบกับนักกีฬาฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยกันบ้างนี่คืออีกหนึ่งแบบอย่างที่ดีในการใช้ทักษะด้านการกีฬาพัฒนาตัวเองจนเป็นนักกีฬาทีมชาติจนได้รับโอกาสในการศึกษาต่อจากราชภัฏสวนสุนันทาล่าสุดตำแหน่งรองแชมป์เอเชียเธอก็ได้มาแล้วนะครับพร้อมพาทีมฟุตซอลหญิงไทยไปฟุตซอลโลกได้สำเร็จเราไปพบกับน้องแพรพลอยหัวใจเพชรกันครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเส้นทางกีฬาก็ต้องขอแสดงความชื่นชมยินดีนะครับกับทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยที่สามารถคว้าโควต้าเข้าร่วมแข่งขันฟุตซอลโลกได้สำเร็จครับจะทำการแข่งขันกันในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับที่ประเทศฟิลิปปินส์ หลังจากที่ทีมชาติไทยของเรานะครับเข้าร่วมแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย จนสามารถทะลุเข้ามาถึงนัดชิงชนะเลิศพบกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับแต่ก็ต้องเสียดายครับที่ทาง ทีมญี่ปุ่นนั้นสามารถคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จหลังจากที่ไทยกับญี่ปุ่นเสมอกันในเวลานะครับ3-3 ต้องมาตัดสินกันด้วยการยิงจุดโทษก็เป็นทางด้านญี่ปุ่นนะครับแม่นจุดโทษมากกว่าคว้าแชมป์ไปครองแต่ก็ถือว่าทั้งสองทีมไทยและญี่ปุ่นนั้นอยู่ในระดับมาตรฐานที่สูสีกันทั้งคู่ครับสู้กันได้สมศักดิ์ศรีฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชียจริงๆครับ วันนี้นะครับรายการเส้นทางกีฬาของเราก็ได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุยกับศูนย์หน้าดาวยิงฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา อย่างน้องแพรพลอยหัวใจเพชรวันนี้เราไปพูดคุยทำความรู้จักกับน้องแพรพลอยกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับก็นั่งอยู่กับ ศูนย์หน้านะครับหรือว่าหน้าเป้าฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยครับที่เพิ่งคว้า ตำแหน่งรองแชมป์เอเชียมาหมาดๆครับเพิ่งลงเครื่องบินได้ไม่นานตอนนี้ผมอยู่กับน้องแพรพลอยหัวใจเพชรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แพรพลอยนะครับเป็น นักกีฬาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้เป็นไงบ้างได้รองแชมป์มาเสียดายไหมอีกนิดเดียวจะแชมป์แล้ว
อืมก็มีแอบมีเสียดายค่ะ แต่ว่าเราก็ทำได้ตามเป้าคือได้คว้าตั๋วไปฟุตซอลโลกก็รู้สึกดีใจ แล้วก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ
นะครับฟุตซอลโลกนี่ก็เป็นถือว่าจัดเป็นครั้งแรกแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยก็ได้รับโอกาสเข้าแข่งขันเลย กับการเล่นกับญี่ปุ่นรอบนี้เจอกันถึงสองนัดด้วยกันแล้วก็
ใช่
นัดแรกเนี่ยเราชนะเขาได้นี่ยิงไป2ประตู
ใช่ค่ะ
นัดที่2เนี่ย มันแตกต่างยากง่ายกันยังไงมันถึงแบบยันเสมอมันเครียดมันกดดันหรือว่าไงนัดชิงชนะเลิศกับนัดแรกที่เจอกับญี่ปุ่น
อืม สำหรับหนูก็มีความกดดันทั้งสองนัดค่ะ แต่ว่านัดแรกที่เราเจอญี่ปุ่นเราก็ เล่นด้วยความมั่นใจแล้วก็ดุดัน นัดชิงนะคะก็เราก็เล่นด้วยความดุดันเหมือนกันค่ะแต่ว่าทั้งสองทีมก็เหมือนระวังกันญี่ปุ่นเขาก็เคยชนะเราเยอะแต่ว่าพอเขามาพลาดแพ้เรา ในรอบแรกเขาก็เหมือนเขาก็คอยระวังป้องกันมากขึ้นทำให้เกมแบบ ดูตึงๆดูแบบ ทำอะไรกันไม่ค่อยได้แต่ว่า ก็มีทั้งเราตามเขาแล้วก็เรามีพลิกนำแต่ว่าผลสุดท้ายก็เสมอกันในเกมค่ะ
เพราะว่าคือต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นเนี่ยยังไงเขาคือญี่ปุ่นนะมาตรฐานเขาสูงมากถึงแม้ว่าการจัดอันดับโลกเนี่ยเขาจะอยู่
ใช่ค่ะ
ต่ำกว่าเราแต่ว่า
ใช่
ถ้าดูในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ด้อยนะเขาบอกถือว่าเพราะว่าตอนที่เจอที่โคราชอ่ะ
ใช่ค่ะ
เขาก็ชนะเราเยอะด้วย
ใช่
พอหลังจากที่แมตช์ที่โคราชเราแพ้เขาเยอะเนี่ยแล้วพอมาเจอกันที่โฮฮอต โค้ชโอเนี่ยเขาได้ปรับรูปเกมยังไงให้มันแบบผลลูกเกมผลการแข่งขันถึงออกมาดี
อืม พี่โอเขาก็เหมือนพี่เขาก็ได้ดูเกมกับญี่ปุ่นแล้วก็ที่เราเจอญี่ปุ่นตั้งแต่โคราชตั้งแต่2 ปีก่อนหรือที่ผ่านมาเขาก็ดูเกมของญี่ปุ่นเยอะหรือไม่ก็ดูจากที่ญี่ปุ่นแข่งกับทีมอื่นนะคะเขาก็เอามาแก้เกมมาบอกจุดอ่อนของญี่ปุ่นว่ายังไงแล้วก็จุดแข็งของเรามีอะไรก็ให้เราทำตรงนั้นต่อไปถ้าเรามีจุดแข็งอะไรแล้วก็ ประเด็นสำคัญคืออยู่ที่ใจนักกีฬา แล้วก็ พี่โอบอกว่าให้เรา เล่นอย่างดุดันแล้วก็ไม่กลัว
อืม
ก็อยู่ที่ใจเราจริงๆตอนแข่งกับญี่ปุ่นค่ะ
อืมอืม อืมนัดแรกชนะมาได้3-1
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เส้นทางชะตาชีวิตก็พากันมาเจอในรอบชิงชนะเลิศอีก ตอนที่ ญี่ปุ่นในนัดแรกที่เราชนะ3-1กับญี่ปุ่น ที่ยันเสมอกัน3-3เนี่ยเขามีการแก้เกมมาอย่างไรบ้าง
หนูว่าเขา ระวังเรามากขึ้นค่ะ
อืมอืม
ในการเกมรับเขาเหมือน เขาไม่ปล่อยเขาแบบกัดไม่ปล่อยเลยค่ะเขาก็ เหมือนเขาระวังระแวงเรามากขึ้นเพราะว่าเราชนะเขามาได้ในรอบแรก เหมือนกับว่าเขาปิด จุดแข็งของเราแล้วก็
อืม
หนูว่าเขาดูว่าผู้เล่นคนไหนเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ใช่ค่ะ
กับอีกหนึ่งนัดที่เรียกว่าในโซเชียลเนี่ยค่อนข้างจะวิพากษ์วิจารณ์เรา ทีมเราเยอะก็คือนัดที่เจอกับอินโดนีเซียนัดนั้นเสมอกันใช่ไหม0-0 ยิงกันไม่ได้เลยแล้วก็แต่ความคาดหวังของแฟนกีฬาแฟนบอลเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็คิดว่ายังไงเราต้องเหนือกว่าเราต้องยิงได้นัดนั้นบรรยากาศมันเป็นยังไงมันถึงแบบทำอะไรกันไม่ได้เลย
นั้นก็ต้องยอมรับว่าเราเล่นกันผิดฟอร์มจริงๆค่ะ
อืมอืม
เรามีความกดดันแล้วพอเราทำเขาไม่ได้เราก็รู้สึกกดดันมากไปอีกเราก็เล่นผิดฟอร์ม
อืม
เหมือนกับความดุดันเราก็หายไปเหมือนเรากังวลกันหรือ ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า มันนั้นต้องยอมรับว่าผิดฟอร์มจริงๆค่ะ
อืมครับก็กีฬามันก็จะต้องมีวันที่ดีกับวันที่แย่ก็ธรรมดานะครับแต่ว่าพอเจอวันที่แย่แล้วเขาก็สามารถกลับมาได้ในนัดที่เจอกับญี่ปุ่นแล้วก็
ใช่
ทำดีเรื่อยมาจนมาถึงนัดชิงชนะเลิศเลยนะครับก็ถือว่าครั้งนี้ทางทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยก็ได้สร้างประวัติศาสตร์สร้างความสุขสร้างความภูมิใจให้กับ ชาวไทยทุกคนแล้วนะครับในการที่ได้พา ทีมได้พาธงชาติไทยของเรานะครับไปแข่งขันที่ฟุตซอลโลกที่จัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็อีกไม่กี่เดือนแล้วนะที่ ฟิลิปปินส์จะเป็นเจ้าภาพแล้วก็ฟิลิปปินส์พอฟุตซอลโลกแล้วเนี่ยก็ซีเกมเลย
ใช่ค่ะ
มันจะเบียดกันมากเลยนะใช่ไหม
ใช่
เราก็เคยมีประสบการณ์ซีเกมมาแล้วด้วยกี่ครั้ง
ครั้ง
หนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งที
เวียด่นาม
เวียดนามใช่ค่ะ
โอเคอันนี้ก็เป็นเจ้าของแชมป์ซีเกมนะครับแล้วก็ มั่นใจว่าในปีนี้เนี่ยซีเกมก็น่าจะป้องกันแชมป์ได้หวังไว้นะเพราะว่า แต่ว่าก็ยังยอมรับว่าไม่ง่ายเพราะว่าชาติหลายๆชาติในอาเซียนไม่ว่าจะเป็นทางเวียดนามเองอินโดเองเนี่ยเขาก็มีความพยายามที่จะทำผลงานให้ดี
ใช่ค่ะ
เรามองฟุตซอลในชาติอาเซียนของเราปัจจุบันยังไงบ้างในชาติประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นเวียดนามอินโดมาเลอะไรเงี้ย
สำหรับตัวหนูหนูมองว่าทุกชาติมีการพัฒนาค่ะ
อืม
มีการพัฒนาขึ้นอย่างมากเลยอย่างเช่นอินโดนีเซียตอนมาลงทีมกับเรามาแข่งที่ไทยที่
โคราชป่ะ
ใช่ค่ะที่โคราชค่ะเขายังไม่ดีเท่าตอนที่ไปแข่งที่เอเชียค่ะเขามีการเปลี่ยนโค้ชเป็นโค้ชต่างชาติเท่าที่เราเห็นเขามีความดุดันแข็งแรงรูปเกมเหมือนดีขึ้นจริงๆ
อืม อืม อืม
จากตอนที่โคราชอันนี้ก็ต้องยอมรับส่วนเวียดนามเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆและเราก็เคยพลาด แพ้เขามา เขาก็มีการพัฒนาทุกชาติมีการพัฒนาหมดค่ะ
ก็ได้พูดผลงานของฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียนะครับที่โฮฮอตที่เพิ่งจบไปนะครับก็ได้ตำแหน่งรองแชมป์มาแล้วก็ได้โควต้าไปฟุตซอลโลกแล้วนะครับก็รอติดตามกันนะช่วงพฤศจิกายนนี้ที่ฟิลิปปินส์แล้วก็กลับมาเตะเป็นเจ้าภาพซีเกมที่บ้านเรานะครับก็ถือว่า แฟนบอลต้องคาดหวังแน่นอนโดยเฉพาะซีเกมเนี่ยเขาเตะในบ้านด้วยนะครับก็ต้องพยายามเต็มที่ต้องให้กำลังใจน้องๆนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามารู้จักกับประวัติของแพรพลอยกันหน่อยนะครับเพราะว่า
ใช่
เคยสัมภาษณ์กันมาตั้งแต่เล่นฟุตซอลของไอมาเน่ไทยแลนด์แล้วได้แชมป์มา2สมัยซ้อนแล้วในประเภท Women University นะครับแพรพลอยเป็นคนจังหวัด
หนูเกิดกรุงเทพค่ะอยู่บางขุนเทียนค่ะ
บางขุนเทียนแต่ทำไมพูดเหนือ
อ๋อหนูไป ตอนมัธยมเรียนที่สุพรรณค่ะเรียนที่สามชุกรัตนโภคาราม
โอ้โรงเรียนสามชุกก็เป็นโรงเรียนที่ถือว่ามีความ สุดยอดนะครับในเรื่องของฟุตซอลหญิงนะครับไปอยู่มากี่ปีอะสามชุก 3 ปี
เอ่อ ตั้งแต่มสองค่ะ
ม.2 เลย
มสองยันจบมหกเลยค่ะ
ก็ประมาณ5 ปีนะครับแค่เวลาระยะเวลา5
ใช่ค่ะ
ปีก็ทำให้คนกรุงเทพพูดเหนือได้ <laughs> มีคนทักไหมว่าพูดเหนือ
โอ้โหเยอะค่ะ
มีคนทักไหมว่าเราเป็นคนสุพรรณหรือเปล่า
ก็มีค่ะมี
ใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่นะเป็นคนบางขุนเทียน
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็จบจากสามชุกแล้วก็มาเรียนต่อที่
สวนนะสวนสุนันทา
สวนสุนันทา ทำไมถึงเลือกมาเรียนที่สวนสุนันทา
เอ่อ หนึ่งทางสวนสุนันทาเขามีโควต้านักกีฬาด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นตัวเลือกที่ดีในการแบ่งเบาภาระทางครอบครัว
ได้ทุนเลย
ได้ทุน100%ค่ะ
อืม
ทางสวนสุนันทาให้ทุนนักกีฬาให้เราเนี่ย100%
อืม
ไม่ว่าอ่ะอย่างตัวหนูจะมองว่าอาจจะเป็นทีมชาติหรือเปล่าถึงจะได้ทุน100%ไม่ค่ะทางสวนสุนันทา
อืม
ถ้าใครได้โควต้าทุนนักกีฬาคือได้100%ทุกคนค่ะถึงจะไม่ใช่นักกีฬาทีมชาติ
อืม อืม
ค่ะ
แล้วติดทีมชาติครั้งแรกตอนอยู่สามชุกแล้ว
ใช่ค่ะตอนอยู่สามชุก
ตอนนั้นอายุ18 17
15 16
อ๋อ15อ๋อ15เลยนะแล้วก็เออใครเป็นคนโค้ชคนนั้นสมัยนั้นโค้ชที่เรียกเราไปติดคือ
รุ่นยูท อ๋อตอนนั้นเป็น พี่ตั้มค่ะโค้ชตั้มโค้ชตั้ม
พี่ตั้ม โค้ชตั้มเขาได้คุยกับเราไหมว่าเขาเห็นอะไรในตัวเราเขาถึงเรียกเรามาติดทีมชาติ
ตอนนั้นเป็นรุ่นยูทโอลิมปิกค่ะเป็นครั้งแรก
อืมเป็นเยาวชน
ใช่เป็นเยาวชนของฟุตซอลครั้งแรกแล้วเหมือนจะเป็นครั้งเดียวตอนนั้น
อืม อ่า
ก็เขาจะมีการแบบ หาตัวเด็กมัธยมมาคัดค่ะแล้วก็
อืม
หนูก็ ตอนแรกก็เหมือนตอนแรกหนูก็จะไม่ได้คัดไปดูรุ่นพี่สามชุกคัดแต่ว่าอาจารย์นิมิตด้วงยศ
อืม อืมอืม
สามชุกเขาก็ ให้หนูลองไปคัดดูแล้วก็ได้โอกาสติด
อืม
ก็เต็มที่ค่ะทำเต็มที่ให้ทางโค้ชเขาเห็นว่าเรามีดีอะไรเขาก็เลือกเราติดไปแข่งค่ะ
อืม อืมแล้วเราก็พอจบม.6 ปั๊บก็เลยมาเรียนที่สวนสุนันทาเลือกเรียนคณะ
เรียนนิติศาสตร์ค่ะ
ทำไมถึงสนใจเรื่องกฎหมาย
ตอนแรก หนูเห็นรุ่นพี่ที่เขาจบจากสามชุกแต่ว่า เขาเป็นตำรวจค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็เห็นรู้ทางว่าเราเป็นนักกีฬาถ้าเรารับราชการเราเป็นตำรวจหรือว่า เรารับราชการมันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร ไปต่อยอดได้ดีค่ะก็เลยเรียนนิติศาสตร์ไปเลยดีกว่าแล้วเราอาจจะถ้าอยากเป็นตำรวจเราก็
อืม อืม
ลองไปสอบดู
อืม
แล้วยังไงถ้าเราสอบตำรวจติดยังไงก็ต้องเรียนนิติศาสตร์อยู่ดี
อ่า
ก็เลยเรียนไปเลยค่ะ
นะครับ ในปีนี้จบแล้วจะจบแล้วนะครับเล่นฟุตซอลไอมาเน่ก็ได้แชมป์มา2สมัยซ้อนแล้ว
ใช่ค่ะเรียนใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปีหน้าเรายังมั่นใจว่าจะได้ป้องกันแชมป์ไอมาเน่ได้อยู่ไหมทีมของเรา
หนูมั่นใจในตัวน้องๆค่ะสามารถป้องกันแชมป์ได้แน่นอนค่ะ
อืม อืมอืมอืม เรามองวงการฟุตซอลหญิงเมืองไทยตอนนี้ยังไงบ้างอยากจะให้เขาเพิ่มเติมพัฒนายังไงบ้าง
สำหรับหนูมองว่าอยากให้ ลีกฟุตซอลหญิงเป็นลีกอาชีพจริงๆเหมือนฟุตซอลชายค่ะ
อืม
อยากให้มี การพัฒนาที่แบบ ลงมา ทำให้ฟุตซอลหญิงมีการพัฒนามากขึ้น คือตอนนี้ ถ้าพูดตรงๆก็เหมือนแข่งฟุตซอลลีกผู้หญิงก็อาจจะจัดแค่นิดหน่อยแบบ
อืมมันดูไม่เป็นทางการไม่เป็นอาชีพอืม
มันดูไม่เป็นทางการใช่ค่ะมันดูไม่เป็นฟุตซอลอาชีพจริงๆ
อืม
ก็อยากจะให้ทางสมาคมช่วยสนับสนุนในตรงนี้ด้วยค่ะเพราะว่าถ้าทำให้ลีกฟุตซอลหญิงบ้านเราแข็งแกร่งขึ้น ก็ทำให้ทีม นักกีฬาที่เข้ามาเป็นทีมชาติเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นไปอีกมีการแข่งขันมากขึ้นในประเทศก็ทำให้พวกเราแข็งแกร่งขึ้นค่ะ
อืมนะครับก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยกระแสกำลังมาเลยนะเพราะว่าประสบความสำเร็จในระดับทวีปแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็เป็นการจัดอันดับก็อยู่ที่5ของโลกด้วยนะครับก็ถือว่า กระแสมาแล้วเด็กๆนักกีฬามีแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้เห็นความสำคัญแล้วก็ส่งเสริมอย่างจริงจังนะครับเชื่อว่าถ้าได้รับการส่งเสริมอย่างจริงจังเนี่ย มันจะต้อง ไม่อยู่แค่ที่5ของโลกแน่ อาจจะได้ไปถึงที่1ของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ในปีนี้เดี๋ยวจะได้พิสูจน์กันว่า ในถ้าเทียบกับระดับโลกแล้วเนี่ยฟุตซอลหญิงไทยเนี่ยอยู่ในเลเวลไหนก็ต้องพยายามเต็มที่นะ แล้วก็สุดท้ายมีอะไรอยากจะฝาก ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่ สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมเรามาจนถึงทุกวันนี้ไหม
ก็ขอบคุณ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางครอบครัวของหนูก่อนนะคะที่คอยสนับสนุนตั้งแต่เด็กหนูอยากจะทำอะไรก็คอยสนับสนุนตลอด ขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ขอบคุณญาติพี่น้องค่ะแล้วก็ขอบคุณโค้ช ที่ฝึกสอนหนูทุกๆท่านนะคะโค้ชอาจารย์วัลลภช้างเจริญอาจารย์กฤษณะ อาจารย์นิมิตด้วงยศ จากสุพรรณบุรีค่ะอันนี้เป็นคนที่สำคัญมากที่ ทำให้หนูพัฒนามาจนถึงทุกวันนี้ จากหนูอาจจะจับบอลไม่ได้เลี้ยงบอลไม่เป็นอะไรจนมาถึงจุดนี้ แล้วเขาก็เป็นคนที่ผลักดันหนูให้ได้เป็นทีมชาติจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ ที่คอยสนับสนุนให้ทุนการศึกษา แล้วก็ บางครั้งก็ให้เงิน โบนัสในการแข่งขัน ไม่ใช่แค่ตัวหนูแต่ว่าเป็นนักกีฬาของสวนสุนันทาทุกคนค่ะ ที่เวลาได้รางวัลมา ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทางสมาคม ขอบคุณทาง มาดามแป้ง ขอบคุณทางพี่ป๋อม ขอบคุณโค้ชทุกท่าน ขอบคุณพี่โอ ที่คอยสอนแล้วก็ทำให้หนูมีทุกวันนี้ค่ะ
นะครับก็ มีหลายส่วนหลายภาคส่วนนะครับที่สนับสนุนเด็กคนหนึ่งให้ขึ้นมาเป็น นักกีฬาทีมชาตินะครับ ขอบคุณแฟนบอลแฟนกีฬาชาวไทยด้วย
ขอบคุณแฟนๆฟุตซอลชาวไทยนะคะ ที่คอยเชียร์คอยเป็นแรงเชียร์ให้พวกเรา อาจจะมีติบ้างในบางครั้ง พวกเราก็ยอมรับข้อผิดพลาดค่ะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ ในการแข่งขันฟุตซอลโลกครั้งนี้
นะครับก็อีกรายการหนึ่งก็คือซีเกมนะก็ ต่อเนื่องกันเลยน้องๆน่าจะต้องทำงานหนักมากนะครับทั้งทีมเลยไม่ว่าจะเป็นตัว พี่ป๋อมนะครับพี่แต้นะครับแล้วก็โค้ชโอนะครับในการที่ต้อง รับศึกหนักในช่วงปลายปีนี้ทั้ง2รายการก็ขอเป็นกำลังใจนะให้ ผ่านพ้นไปได้แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็อยากจะให้ขอให้ความฝันเป็นจริงในการพัฒนากระแสฟุตซอลหญิงเมืองไทยขอบคุณน้องแพรพลอยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาลงแล้วผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ